เด็กมันจะมีอะไรที่บางอย่างมันควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอคนที่เข้าใจว่า อ๋ออยากได้ที่ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แบบไม่ได้ต้องให้ทำอะไรที่มันอภินิหารแบบว่าอะไรขนาดนั้นค่ะมันก็คือเด็กอ่ะมันก็จะ feel ประมาณเนี้ยค่ะก็ซึ่งที่ผ่านมาก็เจอแต่ลูกค้าที่น่ารักและเข้าใจ คือไม่ได้พูดเยอะอะค่ะ ก็แค่จะเล่าให้อาจจะมีตอนนี้เขาเริ่มโตขึ้นละรู้เรื่องมากขึ้นก็อาจจะให้ detail เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนนิดนึง เพราะว่าเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าต้องพูดอย่างนี้งี้งี้นะใส่หัวนะอะไรอย่างเงี้ยไม่คือไม่ใส่ข้อมูลเยอะ แค่ให้เขาเข้าใจว่าวันนี้มาทำอะไร เราจะมีทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแค่นั้น เพราะว่าเดี๋ยวเขางงอ่ะแล้วเด็กเขาเครียด ก็อย่างที่เห็นนะเขาก็จะอยากไปเล่นเขาก็จะอยากไปเล่นแต่อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าคืออะไรคือคนจัดอีเวนต์เข้าใจมีมุมให้เด็กเขาแบบว่าได้ทำอะไรได้เดินไปเดินมา แต่ก็ยังอยู่ในซีนยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังได้อีกค่ะ
หัวจะหลดเท้านี่ยังเหลืออีก
<laughs> ยังได้อีกยังได้อีกค่ะ
แต่ปีนี้ก็น่าจะกวาดไปประมาณแบบ หลักร้อย
โอ้โห
ไปแล้ว
สมพรปากสมพรปากสาธุสาธุค่ะ ทุนการศึกษาค่ะ
เออแต่เห็นว่าลอง